สวัสดีค่ะดิฉันป้าต้อยนะคะ ตอนนี้ก็อายุ 61 แล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เช่นนอนไม่หลับนะคะ แล้วกลางคืนเนี่ยการปัสสาวะเนี่ยก็ไม่ค่อยปกตินะคะ พอมันก็กังวลก็เลยจะมีการลุกฉี่ ลุกปัสสาวะนะคะ บ่อยๆ ตอนกลางคืนก็ทำให้นอนไม่หลับ แล้วก็ยังมีปวดเมื่อยตามร่างกาย นั่งลุก ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดนะคะ มีปวดเข่าปวดข้ออะไรไปตามภาษาคนแก่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาสุขภาพหลายๆอย่าง พอวัยสูงขึ้นก็จะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาเจอตัวนี้ค่ะฮั้วลักเซียมนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารนะคะ เดิมเนี่ยเขาจะเป็นน้ำคือจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีมานานแล้วนะคะ แต่ตอนก่อนนี้ก็ทำเป็นน้ำก็ใช้ดื่มนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เลยออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อให้สะดวกในการรับประทานนะคะ ก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดนะคะ เป็นแคปซูลนะคะ ก็จะทานง่าย วันหนึ่งก็ทาน 1-2 แคปซูลนะคะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยอาการนอนนะคะ การปวดปัสสาวะบ่อยๆเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ กลางคืนก็เลยนอนหลับสบาย นะคะ จากที่เราได้รับประทานตัวนี้ ค่ะ